สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฉลาดเกมโกง อี พี ห้า เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ลินหนีแบงค์เข้าไปแอบอยู่ในตู้เอกสาร เพื่อนๆในห้องสอบก็รอให้ลินบอกคำตอบอยู่ ได้ยินเสียงลำโพงก็คิดว่าลินเป็นคนบอก ก็ตอบตามเสียงกันไป ส่วนแบงค์ก็ยืนสตันอยู่แบบนั้น สักพักครูศิรดาก็วิ่งเข้ามาถามแบงค์ว่าเจอคนบอกคำตอบไหม แบงค์ก็พูดเสียงตะกุกตะกักว่าไม่เจอ ครูศิรดาก็เลยบอกให้แบงค์ไปหาผอ.ด้วยกัน ตัดมาหลังสอบเสร็จลินก็มาคุยเรื่องแบงค์กับพัดและเกต ลินยืนหน้าซีดมากเหงื่อตกไปหมดพัดก็ถึงกับเครียดหนักกลัวว่าเรื่องจะแตก ถามลินว่าเป็นไปได้ไหมว่าแบงค์จะไม่รู้ว่าเป็นลิน ลินก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะรู้ก็มีทางเดียวคือเขาต้องเข้าไปคุยกับแบงค์ และลินก็บอกให้พัดคืนเงินค่าจ้างวิชาสอบของพรุ่งนี้ให้ทุกคนไป เพราะว่าเขาจะไม่ส่งคำตอบให้แล้ว และพัดกับเกตก็ต้องทำเองด้วย พัดก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยโวยวายใหญ่ว่าจะให้เขาอ่านหนังสือสอบวันนี้แล้วไปสอบพรุ่งนี้ จะให้เขาเอาอะไรไปสอบ เขาจะให้เงินลินห้าหมื่นเลยหรือว่าให้เยอะกว่านั้นก็ได้ แต่ลินก็ยืนยันว่าเขาช่วยพัดไม่ได้แล้วจริงๆ พัดถึงกับยืนกุมขมับเลย ที่ห้องของผอ.ครูศิรดาก็มาฟ้องผอ.ว่ามีคนปล่อยคำตอบแต่ผอ.ก็ยังไม่เชื่อ เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ครูศิรดาก็เลยบอกว่าตอนแรกที่แบงค์มาบอกเขาก็ไม่เชื่อ แต่พอมาเทียบคำตอบกับเสียงในลำโพงเองมันก็ตรงกันทุกข้อเลยผอ.ก็เลยนิ่งคิดไปสักพัก แล้วก็หันมาบอกแบงค์ว่านอกจากสายลำโพงอันนั้นแล้วมีอะไรน่าสงสัยอีกไหม แบงค์ก็ตอบผอ.ไปว่าไม่มี ผอ.ก็เลยสั่งแบงค์ไว้ว่าถ้าเห็นใครหรืออะไรที่น่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มาบอกเขาทันที ในห้องสมุดแบงค์ก็ยังมานั่งรอลินตามนัดอยู่ ลินก็รวบรวมความกล้าและสมาธิเข้าไปหาแบงค์ ลินถามแบงค์ว่าจะมานัดเขาคุยเรื่องอะไร แต่พอลินยิ่งพูดแบงค์ก็ยิ่งกดเร่งเสียงเพลงที่ฟังอยู่ให้ดังขึ้นแทบจะทะลุออกมาจากหู อยู่ๆแบงค์ก็ส่งฝาแฟลชไดรฟ์ให้ลิน ลินมองหน้าแบงค์ตาโตเลย แบงค์บอกว่าถ้ามาเพราะอยากรู้ว่าเขาบอกอะไรผอ.บ้าง ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาโกหกไปให้แล้ว เวลาเขาต้องโกหกเขารู้สึกแย่มาก แล้วก็ถามลินกลับว่าเวลาลินโกหกรู้สึกแย่บ้างไหม แล้วก็เดินหนีออกไปเลย ลินถึงกับยืนน้ำตาคลอรีบวิ่งตามแบงค์ไปแล้วบอกให้แบงค์ฟังเขาก่อน เขาไม่ได้ตั้งใจจะโกหกแต่โรงเรียนโกงเราก่อน พ่อเขาต้องไปยืมเงินคนอื่นมาจ่ายค่าแรกเข้าให้ผอ.ถ้าเขาไม่ทำพ่อก็จะไม่มีเงินไปคืน แบงค์ด้วยความที่เป็นคนดีก็สอนลินว่าเขาโกงก็ไม่เห็นต้องโกงกลับเลย มีวิธีตั้งเยอะแยะ ลินก็เลยถามว่าวิธีไหน สอนพิเศษช่วยงานบ้านแบบที่แบงค์ทำเหรอ แบงค์ก็ถึงกับอึ้งกับคำพูดของลินไปเลย เหมือนโดนลากไปตบกลางสี่แยก ลินก็รู้ตัวว่าพูดไม่ดีกับแบงค์ก็เลยรีบขอโทษแบงค์ แล้วก็บอกว่าถ้าเขาไม่คิดจะทำอะไรตอนนี้ก็จะโดนเอาเปรียบไปตลอด แบงค์ก็ยังว่าลินว่าที่ลินพูดออกมาก็แค่ข้ออ้างหาความชอบธรรมให้ตัวเอง สิ่งที่ลินทำอยู่ไม่ต่างจากที่ผอ.ทำเลย แบงค์พูดเท่ๆแล้วก็เดินชนไหล่ลินออกไป ลินก็ได้แต่ยืนนิ่งเป็นหุ่นอยู่แบบนั้นที่ห้องโสตผอ.มาคุยกับคนควบคุมเครื่องเสียงโดยที่มีปิงยืนฟังอยู่ข้างหลังด้วยคนควบคุมบอกกับผอ.ว่าสายลำโพงนี้เป็นของห้องโสตจริงๆแต่ที่ลำโพงมันพังเขาซ่อมจนหายไปนานแล้วและที่ลำโพงดังแบบนี้ก็แสดงว่ามีคนลากสายไปที่ห้องนั้นแล้วก็เสียบทิ้งไว้ข้างเดียวมาเลยทำให้ดังไม่หยุดผอ.ก็สงสัยว่าซ่อมเสร็จนานแล้วทำไมก่อนสอบปิงถึงประกาศว่าลำโพงเสียอยู่ผอ.พูดพร้อมกับหันไปหาปิงทันทีปิงก็ลนพูดติดติดขัดขัดบอกว่าเขาคิดว่าลำโพงเสียจริงๆผอ.ก็เลยเค้นถามปิงว่าเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหมผอ.ถามไปเดินเข้าไปที่ตัวปิงไปปิงก็ตอบไปถอยหลังหนีไปปฏิเสธทุกคำว่าไม่รู้ไม่เห็นอย่างเดียวบอกผอ.ว่าอย่าลงโทษเขาเขาไม่รู้เรื่องจริงๆผอ.ก็เดินเข้าไปหาปิงจนปิงหงายตึงไปนั่งที่เก้าอี้เลยผอ.ก็ขู่ปิงว่าถ้ารู้เรื่องอะไรแล้วไม่บอกเขาเขาจะลงโทษปิงให้หนักแล้วก็ไล่ให้ปิงออกไปปิงก็รีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีไปเลยตอนมืดพัดมาส่งเกตที่บ้านก่อนเกตจะลงจากรถพัดก็ให้ของขวัญเกตด้วยเกตก็งงว่าให้ในโอกาสอะไรพัดก็บอกว่าไม่มีโอกาสอะไรเขาแค่อยากจะให้เห็นเกตบ่นว่าโทรศัพท์ค้างแล้วสายเปย์อีกแล้วเกตก็หันไปบอกพัดว่าไม่ต้องมาซื้ออะไรให้เขาอีกเขารู้สึกแย่ที่เขาให้อะไรพัดตอบแทนไม่ได้พัดก็ปลอบเกตจนเกตยิ้มออกมาได้แล้วเกตก็ลงจากรถไปหลังจากนั้นเกตก็มานั่งจ้องโทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่บนห้องนั่งนึกถึงแต่พัดแต่อยู่ๆบักโต้งมันก็ส่งข้อความมาอีกแล้วว่าสามทุ่มจะมารับเกตก็หยิบขึ้นมาอ่านพร้อมกับตอบว่าเดี๋ยวเขาไปเองตอบไปน้ำตาไหลไปเกตเปิดคลิปที่ถ่ายพัดไว้ในวันครบรอบขึ้นมาดูยิ่งดูน้ำตาก็ยิ่งไหลรู้สึกผิดกับพัดมากๆหันโทรศัพท์มาดูเคสด้านหลังพัดก็ยังทำเป็นชื่อของเกตอีกไม่รักใครจะทนไหวอยู่ๆลินก็โทรเข้ามาหาเกตหลังจากนั้นเกตก็เรียกแท็กซี่ให้มารับที่หน้าบ้านทันใดนั้นเองพัดที่แอบซุ่มจอดรถคอยดูเกตอยู่ก็สตาร์ทรถตามเกตไปทันทีและเกตก็มาโผล่อยู่ที่บ้านของลินลินปรับทุกข์ให้เกตฟังเรื่องที่เขารับจ้างบอกคำตอบเพื่อนแล้วก็ต้องโกหกพ่อกับแบงค์เกตพยายามจะปลอบลินว่าลินทำไปเพื่อที่บ้านคนเราโกหกอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวคนที่เราแคร์ผิดหวังไม่รู้ว่าปลอบลินหรือปลอบตัวเองกันแน่เกตก็บอกให้ลินหยุดคิดเรื่องแบงค์แล้วก็มาโฟกัสเรื่องทุนก่อนลินก็เหมือนจะคิดตามที่เกตบอกแล้วก็ขอบคุณเกตที่มาหาเขาแถมยังบอกรักเกตอีกด้วยเกตก็ถึงกับรู้สึกผิดไปเลยบอกรักลินกับทั้งน้ำตาทั้งสองคนนั่งคุยกันอยู่ดีๆสักพักไลน์ของลินก็ดังขึ้นลินหยิบมาอ่านแล้วก็หันมาบอกเกตว่าต้องทักมาถามหาเกตเกตก็รีบคว้าโทรศัพท์ตัวเองมาดูให้ไวโต้งทักมาหาเกตว่าเกตตั้งใจหนีเขาเหรอเดี๋ยวเขาจะบอกความจริงกับลินเกตก็รีบขอลินกลับทันทีลินก็สงสัยถามเกตว่านัดโต้งไว้เหรอเกตก็โกหกว่าไม่ใช่ที่บ้านเขาตามให้กลับแล้วก็วิ่งออกไปอย่างไวเลยลินก็วิ่งตามออกมาหน้าบ้านด้วยพอเกตขึ้นรถไปพัดก็เข้ามาจอดรถที่หน้าบ้านของลินแล้วก็บอกให้ลินขึ้นรถไปกับเขาลินก็ขึ้นรถไปแบบงงๆพอลินขึ้นมาบนรถพัดก็ถามลินว่าเกตบอกลินว่าจะไปไหนลินก็บอกว่าเกตจะกลับบ้านพัดก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาติดแท็กไว้ที่โทรศัพท์ที่เขาซื้อให้เกตใหม่ก็เลยตามเกตได้และพัดก็หน้าตาจริงจังในการตามเกตมากลินก็ว่าเป็นเรื่องของพัดกับเกตจะลากเขามาทำไม พัดก็พูดซะน่าสงสารเลยว่าให้ไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยเขากลัวจากเสือกลายเป็นแมวแล้วจริงๆและสักพักเกตก็มาถึงที่หน้าบ้านหลังนึงเป็นบ้านของโต้งนั่นเองพัดกับลินก็แอบดูอยู่ห่างๆแต่ว่าไม่รู้ว่านี่คือบ้านของใครโต้งออกมารับเกตและพาเกตเข้าไปในบ้านบักโต้งก็จัดการสร้างบรรยากาศในบ้านอย่างดีมีเครื่องดื่มมึนเมาพร้อมเพลงคอเบาๆสักพักลินก็โทรเข้ามาหาเกตพอเกตรับสายลินก็ถามเกตว่าถึงบ้านหรือยังเกตก็โกหกว่าเขาถึงบ้านแล้วแต่เมื่อกี้แม่ให้ช่วยล้างจานก็เลยลืมบอกว่าถึงบ้านแล้วลินก็เปิดลำโพงที่คุยกับเกตให้พัดฟังด้วยถามเกตต่อว่าทำอะไรอยู่เกตก็ยังโกหกว่าเขานอนเล่นมือถืออยู่บนเตียงเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วพอเกตวางสายไปพัดถึงกับโวยวายเป็นบ้าเลยว่าทำไมเกตต้องโกหกแล้วก็บอกว่าเขาไม่อยากรู้แล้วพร้อมกับเหยียบรถออกไปอย่างไวคิดว่า The Fast กลับมาทางเกตโต้งก็ชวนกินเครื่องดื่มมึนเมาต่อเกตก็กระดกทีเดียวหมดแบบไม่ยั้งเลยพอมานั่งลงที่โซฟาโต้งมันก็ค่อยๆขยับเข้าไปหาเกตค่อยๆจับเข้าไปที่ขาของเกตหวังจะโซเดมาคอมเกตเกตก็รีบลุกขึ้นทันทีแล้วก็ถามหาห้องน้ำโต้งก็เลยรู้สึกแปลกๆถามเกตว่าเขาน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอเกตก็บอกว่าให้เข้าใจเขาหน่อยเพราะเขาไม่เคยโบ๊ะบ้ากับใครมาก่อนเลยโต้งก็ไม่รอช้าหยิบมือถือกดส่งรูปที่พัดอยู่กับผู้หญิงให้เกตดูโต้งบอกว่าเขาอึดอัดมากไม่รู้จะบอกเรื่องนี้กับเกตยังไงถ้าเขาเป็นคนไม่ดีพัดก็ไม่ดียิ่งกว่าเกตก็ดูไปน้ำตาคลอไปแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาบอกโต้งว่าคิดว่าเขาไม่รู้หรอโต้งก็เลยถามว่าเกตรู้แล้วทำไมปล่อยให้พัดทำแบบนี้เกตก็ว่าเขาไม่อยากงี่เง่าเพราะว่าพัดมีกิ๊กถ้าพัดไม่ชอบแล้วพัดบอกเลิกเขาขึ้นมาจะทำยังไงโต้งก็ไม่หยุดเถียงเกตต่อเรื่องชาวบ้านคืองานของเราจริงๆเกตเลยบอกโต้งว่าคิดว่าเขาเลือกอะไรได้หรอเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้ดีพอสำหรับพัดหรอกคนที่มีทุกอย่างแบบพัดหาแฟนได้ดีกว่าเขาเยอะถ้าเขาอยากอยู่กับคนที่เขารักเขาก็ต้องยอมแลกโต้งน่าจะเข้าใจนะเกตก็พูดไปร้องไห้ไปโต้งก็ฟังเกตพูดไปน้ำตาไหลไปทันใดนั้นเองโต้งดันเหลือบไปเห็นเกตที่ยืนจิกขาตัวเองอยู่โต้งเลยค่อยๆเดินเข้าไปหาเกตและถามเกตว่าจิกขาตัวเองอยู่ใช่ไหมเขาไม่ได้ฉลาดเหมือนลินแต่เขาก็ไม่ได้โง่นะไม่รอช้าโต้งรีบเอามือไปจับที่สะโพกเกตทันทีทันใดนั้นเองพัดก็พุ่งเข้ามาหาโต้งแบบที่ลินก็ห้ามไม่ทันเกตก็ตะโกนให้พัดหยุดพัดก็ใส่โต้งไม่ยั้งเลยแล้วก็ลุกขึ้นมาโวยวายเป็นคนบ้าว่าเกตไม่ยอมเขาแต่ยอมโต้งเหรอตลอดเวลาเกตอยากให้โต้งเลิกตอแยเพราะเกตรำคาญในโรคจิตแบบโต้งและตอนนี้มาอยู่ที่บ้านโต้งมันคืออะไรโต้งได้ยินแบบนั้นก็หันไปถามเกตทันทีว่าพูดแบบนั้นจริงๆเหรอพัดก็เลยหันไปตอบแทนว่าเกตพูดตั้งแต่รู้จักโต้งแล้วโต้งก็เลยรีบลุกขึ้นมาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเข้าหาเกตแต่เกตต่างหากที่มาเข้าหาเขาและเขาก็ไม่ได้ส่งคำตอบให้แคร์ด้วยเกตก็พยายามบอกว่าให้โต้งหยุดแต่โต้งก็ไม่ยอมหยุดพูดต่อว่าที่เขาออกมารับผิดแทนเกตเพราะว่าเกตขอให้ทำเกตส่งคำตอบให้แคร์เพราะว่าจะได้เป็นนางเอกละครแต่แคร์ดันส่งต่อให้หมูกับบาสครูก็เลยรู้เรื่องขึ้นมาเกตกลัวโดนจับได้ก็เลยให้เขามารับแทนลินเลยหันไปถามเกตว่าจริงเหรอเกตก็ไม่รอช้าพุ่งเข้าไปตบหน้าโต้งบอกว่าโต้งโกหกโต้งก็เลยท้าให้เกตบอกพัดกับลินว่าถ้าเขาโกหกและเกตมาบ้านเขาทำไม พัดถึงกับส่ายหัวเดินหนีออกไปเลยบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วแล้วเกตก็รีบวิ่งไปดึงพัดไว้บอกพัดว่าพัดจะมาโกรธเขาไม่ได้นะขนาดพัดไปโบ๊ะบ้ากับคนอื่นเขายังทำเป็นไม่รู้เรื่องได้เลยพัดก็เลยบอกว่างั้นเราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วสะบัดมือเกตทิ้งแล้วก็เดินออกไปเลยลินก็ตามพัดออกไปด้วยทิ้งให้โตงนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเพราะว่าโดนผู้หญิงหลอกน่าสงสารจริงๆด้านหน้าบ้านเกตวิ่งตามลินออกมาแล้วก็บอกว่าเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นเขาแค่อยากเป็นนางเอกละครบ้างเขาไม่ได้รวยแบบพัดไม่ได้ฉลาดแบบลินเขาก็เลยต้องโกหกลินก็ยืนฟังแบบหน้านิ่งๆแล้วก็ถามเกตว่าที่ร้องไห้อยู่ตอนนี้จิกขาตัวเองอยู่ใช่ไหมลินก็พูดถึงตอนที่เกตกับเขาเจอกันแรกๆเกตอยากแสดงละครมากแล้วตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเกตเล่นละครใส่เขาหรือเปล่าเกตก็ส่ายหัวตอบลินก็บอกว่าเกตเล่นละครได้เก่งมากที่บอกรักเขาวันนี้เขาเชื่อแบบสนิทใจเลยลินร้องไห้แล้วก็เดินออกไปเกตก็ได้แต่ร้องไห้เรียกลินบอกว่าขอโทษลินอยู่แบบนั้นร้องเหมือนคนจะขาดใจวันต่อมาที่โรงเรียนเป็นวันสุดท้ายลินก็มานั่งเล่นเปียโนคนเดียวแบบเปล่าเปลี่ยวหัวใจสักพักเสียงตามสายก็ประกาศให้ลินไปพบผอ.ลินไปถึงที่ห้องผอ.ผอ.ก็ถามทันทีว่าได้ยินเรื่องที่คนปล่อยคำตอบผ่านเสียงตามสายบ้างไหมลินก็บอกว่าเขาได้ยินมาบ้างผอ.ก็เลยขอถามลินตรงๆว่าลินเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมเพราะคำตอบที่ส่งผ่านเสียงวันนั้นถูกทุกข้อเรื่องข้อสอบหลุดเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะครูศิรดาออกข้อสอบแบบพิมพ์แล้วก็เก็บไว้ในห้องเซฟอย่างดีและเป็นไปได้อีกอย่างคือต้องมีนักเรียนที่เก่งจนทำถูกทุกข้อและปล่อยให้เพื่อนซึ่งคนที่เข้าข่ายมีแค่สองคนเท่านั้นคือลินกับแบงค์ผอ.ก็เลยถามลินว่าโกงข้อสอบให้เพื่อนลอกใช่ไหมลินก็ตอบไปหน้านิ่งๆว่าถ้าผอ.จะสงสัยเขาก็ไม่แปลกแต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็นคนทำผอ.ก็เลยบอกว่าเขาถือว่าเขาให้โอกาสลินพูดแล้วแล้วผอ.ก็เดินเปิดประตูให้แบงค์เข้ามาผอ.บอกแบงค์ว่าลินปฏิเสธแต่มีผู้ต้องสงสัยสองคนแต่ไม่มีใครยอมรับสักคนและถ้าไม่มีใครยอมรับเขาจะทำทันบนไว้ทั้งสองคนลินก็เริ่มพูดเสียงสั่นว่าผอ.ไม่มีหลักฐานจะมาทำโทษเขาทั้งสองคนไม่ได้ผอ.ก็พูดขึ้นมาเสียงแข็งตาโตเลยว่าทำไมจะไม่ได้จะลองดูไหมว่าเขาทำได้ไหมผอ.หันไปบอกแบงค์ว่าตั้งแต่เทอมนี้ไปเขาจะยึดทุนเรียนฟรีของแบงค์แบงค์ก็นั่งนิ่งไม่พูดไม่จาเหมือนคนใบ้ไปเลยลินก็เริ่มร้องไห้และยอมรับว่าเขาเป็นคนส่งคำตอบให้เพื่อนเองแบงค์ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้บอกผอ.ไม่ให้ลงโทษแบงค์แล้วผอ.ก็ทำการเชิญพ่อของลินมาคุยทันทีบอกว่าลินทุจริตในการโกงข้อสอบให้เพื่อนลอกเป็นความผิดร้ายแรงหันไปบอกลินว่าถ้าลินบอกว่าใครเกี่ยวข้องเรื่องนี้อีกบ้างเขาอาจจะพิจารณาให้ได้รับโทษน้อยแต่ถ้าไม่บอกเขาจำเป็นต้องลงโทษลินแบบหนักพ่อก็พยายามบังคับให้ลินพูดลินก็ยืนยันว่าไม่มีใครอีกแล้วผอ.ก็เลยทำการตัดสิทธิ์ชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศของลินลินก็ไม่ยอมบอกว่าเขาให้เพื่อนลอกข้อสอบก็จริงแต่คะแนนที่เขาได้มาเขาก็ทำด้วยตัวเองผอ.ก็เลยบอกว่าเด็กที่คู่ควรมากกว่าลินมีเยอะลินก็เลยตอบกลับไปทันทีว่าคนที่คู่ควรมากกว่าเขาก็คือหลานของผอ.ใช่ไหมก่อนหน้านี้เขาไม่ยอมสละสิทธิ์ผอ.ก็เลยลงโทษตัดสิทธิ์เอาไปให้หลานตัวเองแบบนี้เหรอที่เหมาะสมผอ.ก็เสียหน้าไม่ได้ว่าลินไม่มีมารยาทแถมยังหันไปบอกพ่อลินว่าให้สั่งสอนบ้างพ่อก็เลยบังคับให้ลินขอโทษผอ.ผอ.ก็ยังพูดอีกว่าให้ลินขอโทษเขาลินก็จนมุมต้องยกมือไหว้ขอโทษผอ.ไป พ่อลินก็พยายามพูดให้ผอ.ยกโทษให้ลินหน่อยผอ.บอกว่าเขาจะพักการเรียนลินจนจบปีการศึกษานี้ลินก็กลัวว่าเขาจะเรียนไม่จบพร้อมเพื่อนปีนี้ผอ.ก็เลยให้ลินเลือกว่าจะอยู่ต่อหรือจะลาออกไปเลยลินก็เลยต้องยอมโดนพักการเรียนไปพ่อก็ดูเหมือนจะผิดหวังในตัวลินมากเดินออกจากห้องผอ.ไปเลยตอนเย็นเด็กทุกคนก็พากันสอบเสร็จออกมากระโดดดีใจกันใหญ่เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งสิบใบปิงก็เป็นแกนนำพาเพื่อนๆมาโยนชีตลงจากตึกครูศิรดาก็ออกมาห้ามใหญ่แต่ก็ไม่มีใครฟังครูเลยลินก็ได้แต่เดินผ่านท่ามกลางชีตของเพื่อนๆที่หล่นลงมาจากตึกเงยหน้าขึ้นไปบนตึกก็เจอแบงค์ยืนมองเธออยู่ก่อนที่เธอจะเดินออกจากโรงเรียนไปเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เราจะรีบทำให้ดูจบลงไปแล้วสำหรับฉลาดเกมโกงตอนที่ห้าเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย